สวัสดีครับครับผมสำเรืองพี่นงลำครับเจ้าของสวนอินทผลัมบางบ่อครับนะครับเป็นสวนอินทผลัมเล็กๆใกล้ๆกรุงเทพนะครับสำหรับ ช่วงนี้นะครับ ทุกท่านที่ชื่นชอบอินทผลัมผลสดอินทผลัมผลไม้ทองคำอินทผลัมจากพระเจ้านะครับตอนนี้มาชิม นะครับแล้วก็มาช็อปมาชมได้ที่อินทผลัมบางบ่อครับนะครับ อยู่ที่นี่
ตั้งอยู่ที่ไหนครับตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นสวนอินทผลัมเล็กๆห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิขับรถมาประมาณ20 นาทีครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้เบอร์
เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ครับ 0898105165 ครับผมสำเรืองพี่นงรำจะรับสายครับ
ที่นี่ จำหน่าย อะไรบ้างครับ
ที่นี่นะครับที่นี่ เมนหลักของเราก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้การเพาะปลูกอินทผลัมนะครับที่จะพาให้เยี่ยมชมนะครับแล้วก็ณวันนี้เทศกาลอินทผลัมผลสดนะครับที่นี่นำผลิตภัณฑ์อินทผลัมจากบุรีรัมย์นะครับจากสวนฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะครับ สวนฟาร์มบ้านนาบ้านเราจะ ส่วนนี้นะครับเป็นอินทผลัมที่บอกเลยว่าอินทผลัมอร่อยที่สุดในโลกนะครับเราปลูกภายใต้มาตรฐานไทยแก็บนะครับที่เป็นมาตรฐาน ผู้บริโภคจะต้องปลอดภัยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรเราจะต้องตระหนักถึงนะครับแล้วก็ สิ่งที่ได้นะครับจากการปลูกอินทผลัมเราสามารถทำอินทผลัม ให้ผลสดนะครับตรงนี้เปลือกบาง กรอบนอกนุ่มในหวานละมุนนะครับจาก4 ปีประสบการณ์ของเราปลูกอินทผลัมมา6 ปีและ4 ปีของผลผลิต ทุกคนตอบรับเป็นเสียงเดียวกันว่า ผลผลิตของเรานะครับฟาร์มมะนาวบ้านเราอร่อยมากนะครับณวันนี้เราพูดได้อย่างมั่นใจว่าเราเดินมาถูกทางและเราก็เป็นเกษตรตัวอย่างนำร่องเพื่อพี่น้อง คนไทยนะครับ ชาวภาคอีสานนะครับมาปลูกอินทผลัมนะครับ
ครับ แล้วถามพี่สำเรืองนิดนึงว่า ตัวอินทผลัมเนี่ยครับ การปลูกเนี่ย คือผมพอมีความรู้ว่าเพื่อนผมปลูกเนี่ย เน้นเลยว่า อย่าปลูกเมล็ดเพราะจะกลายพันธุ์เน้นให้ปลูก เนื้อเยื่ออย่างเดียวเท่านั้น แม้มูลค่าเนื้อเยื่อจะสูงแต่จะไม่กลายพันธุ์แล้วหวังผลได้เต็ม 100% อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นประการใดพี่บุญเรืองขยายความหน่อยครับ
ครับก็สำหรับท่านที่ทุกท่านที่ชื่นชอบอินทผลัมและอยากจะปลูกอินทผลัมหลายๆคนเดินเข้ามาหาผมบอกว่าอยากจะปลูก1ต้น2ต้นเพื่อการเรียนรู้ผมบอกว่าไม่ต้องเรียนครับมารู้กับผมแล้วเอาไปปลูกได้เลยและตั้งใจว่าจะปลูกสักกี่ต้นนะครับเอามาบอกผมสำหรับการปลูกเพาะเม็ดนะครับมีความเสี่ยงเพาะเม็ดคือกลายพันธุ์โอกาสที่จะเป็นตัวผู้ตัวเมีย 50-50 นะครับปลูก100ต้นเป็นตัวเมีย50ต้นเป็นตัวผู้50ต้น แล้วมันกลายพันธุ์ก็คือกินไม่ได้นะครับ จะได้รสอร่อยอยู่ประมาณสัก 2-3 ต้น 2-3 ต้นจาก 500 ต้น50 ต้นนี้มีความเสี่ยงมาก เรามาปลูกเนื้อเยื่อเลยครับ เนื้อเยื่อสำหรับของผมนี้เนื้อเยื่อเป็นต้นพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศนะครับณตอนนี้มีนำเข้าจากอังกฤษ
อืม
นำเข้าจาก UAE และนำเข้าจากแลบผ่าน UAE มาจากประเทศอิหร่านนะครับ ต้องใช้ผ่าน UAE นะครับเราไม่มี สนธิสัญญาที่จะทำการค้ากับอิหร่านโดยตรงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีความชัดเจนนะครับ
อืม เนี่ย
การปลูกอินทผลัมนะครับ ผม set up ไว้เป็น4หัวข้อเลยนะครับ4หัวข้อ4หัวข้อหลักของการปลูกอินทผลัมก็คือปลูกที่ไหน การปลูกอินทผลัมข้อที่1ครับปลูกที่ไหนนะครับ ที่จะปลูกอินทผลัม จะต้องมีอากาศหนาวต่อเนื่องถึง 11 องศา 3 วันนะครับ ปลูกได้ทุกที่แต่ได้ผลผลิตมีไม่กี่ที่ภาคอีสานภาคเหนือปลูกได้ดีครับปลูกได้ภาคกลางมีความเสี่ยงนิดนึงอาจจะบางปีจะไม่ออกลูกอย่างที่นี่นะครับนะฮะนั่นก็คือ1ใน4ข้อ ข้อที่2ก็คือจะต้องเป็นสายพันธุ์ทานผลสดถึงจะเหมาะสมกับประเทศไทยนะครับ ปลูกสายพันธุ์ อื่น ๆ ที่เป็นสายพันธุ์ผลแห้งนะครับ มันจะไม่เหมาะสมกับประเทศไทย เพราะว่าถึงเวลา แล้ว ตอนที่สุกในอยู่ในช่วงตอนนี้นะครับ อยู่ฤดูกาลที่อินทผลัมสุกนะครับ ตอนนี้พอสุกมาปุ๊บนะครับ เจอ ความชื้นในอากาศสูง แล้วอินทผลัมที่สุกก็จะเน่าเสีย ดังนั้น ไม่เหมาะสมนะครับสำหรับพันธุ์ผลแห้งนะครับ